ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี ท่ามกลางกระแสธารแห่งกาลเวลาที่ไหลผ่านมากว่า สองพันห้าร้อย พรรษา ศาสนาพุทธไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อที่สถิตอยู่ในตำรา หรือประดิษฐานอยู่ในอารามที่เงียบสงบเท่านั้น แต่กลับเป็นพลังขับเคลื่อนจิตวิญญาณของผู้คนนับร้อยล้านชีวิตในปัจจุบัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ใครจะเชื่อว่าเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงหว่านไว้ จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วทั้งทวีป และข้ามขอบฟ้าไปไกลกว่าที่ใครจะคาดคิด พุทธศาสนาเป็นศาสนาและปรัชญาอินเดียโบราณ ก่อตั้งโดยพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ มุ่งเน้นไปที่การดับทุกข์ผ่านการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้อง การทำสมาธิ และการใช้ปัญญาเพื่อบรรลุความหลุดพ้นหรือนิพพาน และก้าวข้ามวัฏฏะสงสาร หรือวงจรแห่งการเกิดใหม่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด คำสอนหลักนั้นเป็นความจริงอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจสี่ นั่นคือการยอมรับว่าความทุกข์มีอยู่จริง ความทุกข์นั้นมีเหตุแห่งการเกิด คือความปรารถนาหรือตัณหา ความทุกข์นั้นสามารถดับลงได้ และมีหนทางไปสู่การดับทุกข์นั้นผ่านมรรคมีองค์แปด นอกจากนี้ยังมีหลักการเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ว่าการกระทำส่งผลต่อประสบการณ์ในอนาคต โดยเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคล ความเมตตา และความเข้าใจในอนิจจังหรือความไม่เที่ยง การเดินทางของธรรมะจากชมพูทวีปสู่ใจกลางเอเชียนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หากเราย้อนมองกลับไปบนเส้นทางสายไหมที่ทอยาวผ่านทะเลทรายและขุนเขา เหล่านักแสวงบุญและพ่อค้าได้นำพาพระธรรมคำสอนเดินทางฝ่าอันตราย เพื่อส่งต่อปัญญาไปยังดินแดนห่างไกล ทางทิศเหนือ ธรรมะได้ข้ามเทือกเขาหิมาลัยไปสู่หลังคาโลกอย่างทิเบต และเข้าสู่แผ่นดินจีน ส่วนทางทิศใต้ ธรรมะได้ล่องลอยไปตามกระแสคลื่นบนเส้นทางสายไหมทางทะเล สู่เกาะลังกาและคาบสมุทรสุวรรณภูมิ การเดินทางที่ยาวไกลนี้เองที่ทำให้พุทธศาสนาเกิดการปรับตัว และแตกแขนงเป็นนิกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเถรวาทที่เคร่งครัดในหลักการเดิม หรือมหายานที่เน้นการช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ไปด้วยกัน ในวันนี้ที่ช่องเมธี เราจะพาทุกท่านออกเดินทางย้อนรอยธรรมจากดินแดนพุทธภูมิที่พุทธศาสนากำลังหวนคืนกลับมา สู่ดินแดนที่มียอดผู้ศรัทธาสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก เราจะไปเจาะลึก เก้า ประเทศที่มีประชากรชาวพุทธมากที่สุด พร้อมตัวเลขที่น่าตะลึง และเรื่องราวเบื้องหลังที่หล่อหลอมให้พุทธธรรมยังคงมีลมหายใจมาจนถึงศตวรรษปัจจุบัน เราเริ่มต้นการเดินทางที่อันดับที่ เก้า ประเทศอินเดีย ดินแดนที่เปรียบเสมือนครรภ์มารดาของพุทธศาสนา แม้ว่าในอดีตพุทธศาสนาจะเคยเสื่อมคลายไปจากที่นี่นานนับพันปี แต่ในปัจจุบันเรากำลังเห็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งกับตัวเลขประชากรชาวพุทธที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึง สิบล้านหนึ่งแสนคน เรื่องที่น่าตะลึงที่สุด คือการปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะครั้งมหาศาลของดรบีอาร์อัมเบดกาที่นำพาคนอินเดียจำนวนมากเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในคราวเดียว เพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นี่คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้เมล็ดพันธุ์จะเคยแห้งแล้งไปนานเพียงใด แต่หากได้รับหยาดร้นแห่งปัญหา ก็พร้อมจะเบ่งบานขึ้นมาใหม่ได้เสมอ จากอินเดียเรามุ่งหน้าสู่คาบสมุทรเกาหลี ในอันดับที่ แปด ประเทศเกาหลีใต้กับตัวเลขประชากรชาวพุทธ สิบล้านเก้าแสนคน ในดินแดนที่เทคโนโลยีล้ำสมัยและวัฒนธรรมสมัยใหม่เบ่งบาน พุทธศาสนาแบบซอนยังคงทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นทางจิตวิญญาณ สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการ Temple Stay หรือการใช้ชีวิตในวัดที่ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลจากคนรุ่นใหม่และชาวต่างชาติทั่วโลก เป็นเครื่องมือสำคัญในการบำบัดจิตใจ และสร้างสมดุลให้กับผู้คนในโลกที่แข่งขันกันอย่างรุนแรง ล่องเรือกลับมายังมหาสมุทรอินเดีย สู่เกาะแห่งธรรมศรีลังกา ในอันดับที่ เจ็ด ด้วยตัวเลขประชากรชาวพุทธ สิบห้าล้านสี่แสนคน ที่นี่คือดินแดนที่รักษาคำสอนดั้งเดิมของเถรวาทไว้ได้อย่างเหนียวแน่นที่สุด ผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ มากมาย ความยิ่งใหญ่ของศรีลังกาถูกจารึกไว้ในรูปแบบของสถูปเจดีย์ขนาดมหึมา อย่างรุวันเวลิสยา และถ้ำวัดดัมบูลาที่บรรจุพุทธศิลป์ล้ำค่า ภาพของชาวศรีลังกาในชุดสีขาวสะอาดตาที่พากันไปสักการะพระเขี้ยวแก้ว คือตัวแทนความศรัทธาที่บริสุทธิ์และทรงพลัง ถัดมาคืออันดับที่ หก ประเทศเวียดนาม กับจำนวนประชากร สิบห้าล้านหกแสนคน พุทธศาสนาที่นี่มีความพิเศษคือการหลอมรวมมหายานเข้ากับความเชื่อดั้งเดิม และการนับถือบรรพบุรุษ แม้จะผ่านช่วงเวลาสงครามและความเจ็บปวด แต่จิตวิญญาณของพุทธศาสนิกชนชาวเวียดนามกลับเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเราจะเห็นมหาวิหารพุทธศาสนาที่ใหญ่โตและสวยงามผุดขึ้นในหลายจังหวัด สะท้อนถึงเศรษฐกิจที่เติบโตไปพร้อมกับศรัทธาที่มั่นคง ขยับมาที่อันดับที่ ห้า ประเทศกัมพูชา กับตัวเลข สิบห้าล้านเจ็ดแสนคน นี่คือประเทศที่มีสัดส่วนชาวพุทธต่อประชากรสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หากใครเคยไปยืนอยู่ท่ามกลางนครวัดหรือนครธม จะสัมผัสได้ถึงความรุ่งเรืองถึงขีดสุดที่เคยเกิดขึ้น แม้พุทธศาสนาในกัมพูชาจะเคยเผชิญกับยุคสมัยที่ยากลำบากถึงขั้นเกือบสูญสิ้นช่วงสงครามกลางเมือง แต่ภายในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ พลังแห่งธรรมก็ได้เยียวยาจิตใจ และกลับมาเป็นศูนย์กลางของสังคมอีกครั้งอย่างน่ามหัศจรรย์ เข้าสู่อันดับที่ สี่ ประเทศญี่ปุ่น กับตัวเลขที่ก้าวกระโดดขึ้นไปถึง สี่สิบเอ็ด ล้านสี่แสนคน พุทธศาสนาแบบญี่ปุ่นคืออรรถรสแห่งการใช้ชีวิตที่ผสมผสานความเรียบง่ายและความรู้แจ้งเข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่ได้อย่างลุ่มลึก ความน่าตะลึงของญี่ปุ่นคือ การนำหลักการพุทธไปประยุกต์จนเกิดเป็นศิลปะระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นสวนหินแบบเซน พิธีชงชา หรือความใจจดใจจ่อในงานฝีมือ นี่คือพุทธศาสนาที่สอนให้คนมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ที่อันดับที่ สาม คือประเทศเมียนมา โดยจำนวนพุทธศาสนิกชน สี่สิบเอ็ด ล้านสี่แสนคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นอย่างน่าสนใจ สำหรับชาวเมียนมา พุทธศาสนาคือหัวใจและกระดูกสันหลังของชาติ
ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี ท่ามกลางกระแสธารแห่งกาลเวลาที่ไหลผ่านมากว่า สองพันห้าพัน ษา ศาสนาพุทธไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อที่สถิตอยู่ในตำรา หรือประดิษฐานอยู่ในอารามที่เงียบสงบเท่านั้น แต่กลับเป็นพลังขับเคลื่อนจิตวิญญาณของผู้คนนับร้อยล้านชีวิตในปัจจุบัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ใครจะเชื่อว่าเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงหว่านไว้ จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วทั้งทวีป และข้ามขอบฟ้าไปไกลกว่าที่ใครจะคาดคิด พุทธศาสนาเป็นศาสนาและปรัชญาอินเดียโบราณ ก่อตั้งโดยพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ มุ่งเน้นไปที่การดับทุกข์ผ่านการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้อง การทำสมาธิ และการใช้ปัญญาเพื่อบรรลุความหลุดพ้นหรือนิพพาน และก้าวข้ามวัฏฏะสงสาร หรือวงจรแห่งการเกิดใหม่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด คำสอนหลักนั้นเป็นความจริงอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจสี่ นั่นคือการยอมรับว่าความทุกข์มีอยู่จริง ความทุกข์นั้นมีเหตุแห่งการเกิด คือความปรารถนาหรือตัณหา ความทุกข์นั้นสามารถดับลงได้ และมีหนทางไปสู่การดับทุกข์นั้นผ่านมรรคมีองค์แปด นอกจากนี้ยังมีหลักการเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ว่าการกระทำส่งผลต่อประสบการณ์ในอนาคต โดยเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคล ความเมตตา และความเข้าใจในอนิจจังหรือความไม่เที่ยง การเดินทางของธรรมะจากชมพูทวีปสู่ใจกลางเอเชียนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หากเราย้อนมองกลับไปบนเส้นทางสายไหมที่ทอยาวผ่านทะเลทรายและขุนเขา เหล่านักแสวงบุญและพ่อค้าได้นำพาพระธรรมคำสอนเดินทางฝ่าอันตราย เพื่อส่งต่อปัญญาไปยังดินแดนห่างไกล ทางทิศเหนือ ธรรมะได้ข้ามเทือกเขาหิมาลัยไปสู่หลังคาโลกอย่างทิเบต และเข้าสู่แผ่นดินจีน ส่วนทางทิศใต้ ธรรมะได้ล่องลอยไปตามกระแสคลื่นบนเส้นทางสายไหมทางทะเล สู่เกาะลังกาและคาบสมุทรสุวรรณภูมิ การเดินทางที่ยาวไกลนี้เองที่ทำให้พุทธศาสนาเกิดการปรับตัว และแตกแขนงเป็นนิกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเถรวาทที่เคร่งครัดในหลักการเดิม หรือมหายานที่เน้นการช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ไปด้วยกัน
ในวันนี้ที่ช่องเมธี เราจะพาทุกท่านออกเดินทางย้อนรอยธรรมจากดินแดนพุทธภูมิที่พุทธศาสนากำลังหวนคืนกลับมา สู่ดินแดนที่มียอดผู้ศรัทธาสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก เราจะไปเจาะลึก เก้า ประเทศที่มีประชากรชาวพุทธมากที่สุด พร้อมตัวเลขที่น่าตะลึง และเรื่องราวเบื้องหลังที่หล่อหลอมให้พุทธธรรมยังคงมีลมหายใจมาจนถึงศตวรรษปัจจุบัน เราเริ่มต้นการเดินทางที่อันดับที่ เก้า ประเทศอินเดีย ดินแดนที่เปรียบเสมือนครรภ์มารดาของพุทธศาสนา แม้ว่าในอดีตพุทธศาสนาจะเคยเสื่อมคลายไปจากที่นี่นานนับพันปี แต่ในปัจจุบันเรากำลังเห็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งกับตัวเลขประชากรชาวพุทธที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึง สิบล้านหนึ่งแสนคน เรื่องที่น่าตะลึงที่สุดคือการปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะครั้งมหาศาลของดรบีอาร์อัมเบดกาที่นำพาคนอินเดียจำนวนมากเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในคราวเดียว เพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นี่คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้เมล็ดพันธุ์จะเคยแห้งแล้งไปนานเพียงใด แต่หากได้รับหยาดร้นแห่งปัญหาก็พร้อมจะเบ่งบานขึ้นมาใหม่ได้เสมอ จากอินเดียเรามุ่งหน้าสู่คาบสมุทรเกาหลีในอันดับที่ แปด ประเทศเกาหลีใต้กับตัวเลขประชากรชาวพุทธ สิบล้านเก้าแสนคน ในดินแดนที่เทคโนโลยีล้ำสมัยและวัฒนธรรมสมัยใหม่เบ่งบาน พุทธศาสนาแบบซอนยังคงทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นทางจิตวิญญาณ สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการ Temple Stay หรือการใช้ชีวิตในวัดที่ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลจากคนรุ่นใหม่และชาวต่างชาติทั่วโลก เป็นเครื่องมือสำคัญในการบำบัดจิตใจ และสร้างสมดุลให้กับผู้คนในโลกที่แข่งขันกันอย่างรุนแรง ล่องเรือกลับมายังมหาสมุทรอินเดีย สู่เกาะแห่งธรรมศรีลังกาในอันดับที่ เจ็ด ด้วยตัวเลขประชากรชาวพุทธ สิบห้าล้านสี่แสนคน ที่นี่คือดินแดนที่รักษาคำสอนดั้งเดิมของเถรวาทไว้ได้อย่างเหนียวแน่นที่สุด ผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ มากมาย ความยิ่งใหญ่ของศรีลังกาถูกจารึกไว้ในรูปแบบของสถูปเจดีย์ขนาดมหึมา อย่างรุวันเวลิสยา และถ้ำวัดดัมบูล่าที่บรรจุพุทธศิลป์ล้ำค่า ภาพของชาวศรีลังกาในชุดสีขาวสะอาดตาที่พากันไปสักการะพระเขี้ยวแก้ว คือตัวแทนความศรัทธาที่บริสุทธิ์และทรงพลัง ถัดมาคืออันดับที่ หก ประเทศเวียดนาม กับจำนวนประชากรชาวพุทธ สิบห้าล้านหกแสนคน พุทธศาสนาที่นี่มีความพิเศษ คือการหลอมรวมมหายานเข้ากับความเชื่อดั้งเดิมและการนับถือบรรพบุรุษ แม้จะผ่านช่วงเวลาสงครามและความเจ็บปวด แต่จิตวิญญาณของพุทธศาสนิกชนชาวเวียดนามกลับเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเราจะเห็นมหาวิหารพุทธศาสนาที่ใหญ่โตและสวยงามผุดขึ้นในหลายจังหวัด สะท้อนถึงเศรษฐกิจที่เติบโตไปพร้อมกับศรัทธาที่มั่นคง
ขยับมาที่อันดับที่ ห้า ประเทศกัมพูชา กับตัวเลข สิบห้า ล้านเจ็ดแสนคน นี่คือประเทศที่มีสัดส่วนชาวพุทธต่อประชากรสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หากใครเคยไปยืนอยู่ท่ามกลางนครวัดหรือนครธม จะสัมผัสได้ถึงความรุ่งเรืองถึงขีดสุดที่เคยเกิดขึ้น แม้พุทธศาสนาในกัมพูชาจะเคยเผชิญกับยุคสมัยที่ยากลำบากถึงขั้นเกือบสูญสิ้นในช่วงสงครามกลางเมือง แต่ภายในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ พลังแห่งธรรมก็ได้เยียวยาจิตใจ และกลับมาเป็นศูนย์กลางของสังคมอีกครั้งอย่างน่ามหัศจรรย์ เข้าสู่อันดับที่ สี่ ประเทศญี่ปุ่น กับตัวเลขที่ก้าวกระโดดขึ้นไปถึง สี่สิบเอ็ด ล้านสี่แสนคน พุทธศาสนาแบบญี่ปุ่น คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตที่ผสมผสานความเรียบง่าย และการรู้แจ้งเข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่ได้อย่างลุ่มลึก ความน่าตะลึงของญี่ปุ่น คือการนำหลักการพุทธไปประยุกต์จนเกิดเป็นศิลปะระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นสวนหินแบบเซน พิธีชงชา หรือความใจจดใจจ่อในงานฝีมือ นี่คือพุทธศาสนาที่สอนให้คนมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ที่อันดับ สาม คือประเทศเมียนมา ด้วยจำนวนชาวพุทธ สี่สิบเอ็ด ล้านสี่แสนคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นอย่างน่าสนใจ สำหรับชาวเมียนมา พุทธศาสนาคือหัวใจและกระดูกสันหลังของชาติ ที่แทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจและการดำรงชีวิต ความอลังการของมหาเจดีย์ชเวดากอง ที่หุ้มด้วยทองคำน้ำหนักมหาศาล คือภาพยืนยันว่าศรัทธาของที่นี่นั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งของนอกกายใด ๆ ถัดมาคืออันดับที่ สอง ประเทศไทยของเรา กับตัวเลขที่น่าภาคภูมิใจถึง หกสิบหก ล้านหนึ่งแสนคน ไทยถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกที่เข้มแข็งที่สุด วิถีชีวิตที่ผูกพันกับงานบุญประเพณี และบทบาทของคณะสงฆ์ในการช่วยเหลือสังคมทำให้ไทยกลายเป็นภาพสะท้อนของมหาศรัทธาที่ทั่วโลกต่างชื่นชม ทั้งในแง่ของการปฏิบัติธรรมตามแนวทางวัดป่า และความวิจิตรของพุทธศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์ และสุดท้ายอันดับที่ หนึ่ง ประเทศที่มีจำนวนชาวพุทธมากที่สุดในโลก คือประเทศจีน กับตัวเลขที่น่าตะลึงถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านเจ็ดแสนคน ตัวเลขนี้เทียบเท่ากับจำนวนประชากรของหลายประเทศรวมกัน แม้จีนจะเป็นประเทศที่มีความหลากหลายสูง และผ่านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งใหญ่ แต่รากเหง้าของพุทธศาสนามหายานที่หลอมรวมเข้ากับปรัชญาตะวันออก กลับฝังรากลึกและเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลในยุคปัจจุบัน เรากำลังเห็นการฟื้นฟูวัดวาอารามครั้งใหญ่ทั่วแผ่นดินจีน และคนรุ่นใหม่ที่กลับมาศึกษาพระธรรมเพื่อค้นหาคำตอบของชีวิต นี่คือประจักษ์พิธานว่า พุทธธรรมสามารถปรับตัวและยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งเพียงใดในดินแดนพญามังกร สิ่งที่น่าตะลึงยิ่งไปกว่าตัวเลขเหล่านี้ คือการที่พุทธศาสนากำลังเบ่งบานในโลกตะวันตกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คำว่าสติหรือ mindfulness กลายเป็นคำที่ถูกบรรจุอยู่ในวงการจิตวิทยา การแพทย์ และแม้แต่องค์กรระดับโลกอย่าง Google หรือ Apple หลายคนเริ่มตระหนักว่าความสำเร็จภายนอกไม่ได้การันตีความสุขภายในใจเสมอไป และนี่เองที่ทำให้พุทธศาสนาในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแต่ในเอเชีย แต่กลายเป็นมรดกทางปัญญาของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ตัวเลขทั้งหมดที่กล่าวมานี้รวมกันแล้วเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน แต่นั่นเป็นเพียงตัวเลขทางสถิติ สิ่งที่น่าตะลึงยิ่งกว่า คือกระแสลมแห่งความสงบที่แผ่ซ่านอยู่ในทุกย่างก้าวของคนเหล่านี้ พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราเชื่อเพราะบอกต่อกันมา แต่สอนให้เราพิสูจน์ด้วยการลงมือทำผ่านศีล สมาธิและปัญญา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดที่วุ่นวายหรือเร่งรีบเพียงใด หลักการเรื่องกรรมและการเข้าใจในความไม่เที่ยง ยังคงเป็นรากฐานที่ทำให้มนุษย์สามารถเผชิญหน้ากับความผันผวนของโลกได้อย่างสง่างาม บทสรุปของตัวเลขเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่การจัดอันดับว่าใครมากกว่าใคร แต่มันคือเสียงสะท้อนว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัยยังคงโหยหาความสงบทางใจ และพุทธศาสนาก็ยังคงเป็นคำตอบนั้นเสมอมา สถิติจำนวนประชากรอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่ความจริงสากลที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบจะยังคงเป็นอมตะสืบต่อไป นี่คือเรื่องราวของมหาศรัทธาที่ช่องเมธีตั้งใจนำมาแบ่งปันแก่ทุกท่านในวันนี้ครับ ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วยนะครับ ช่องจะอยู่รอดก็ด้วยยอดติดตามกับยอดชมนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.